สวัสดีท่านผู้ชมครับ ผมว่าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการ ใช้รถยนต์แล้วเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันน้อยมากนะครับ แน่นอนรถยนต์ต้องใช้พลังงานน้ำมันครับในการขับเคลื่อน ท่านผู้ชมคิดว่า ผมว่าทุกคนนะแม้กระทั่งผมก็คิดนะครับว่าน้ำมันเชื้อเพลิงยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรมันก็เติมได้เหมือนกันหมดนะครับวันนี้มาไขข้อสงสัยกันครับว่า น้ำมันแต่ละยี่ห้อมันเหมือนกันจริงไหม และไอ้น้ำมันที่ผมใช้มาตลอดเนี่ย สูตรล่าสุดจาก Caltex Techron เนี่ยมันเติมเนี่ยแล้วมันมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่ผมเองก็หาคำตอบให้ท่านผู้ชมไม่ได้นะครับพูดไปก็จะ ไม่น่าเชื่อถือเดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางครับจากตรงนี้ไปที่ ศูนย์ service ที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกเขาเรียกว่าแบรนด์ดังด้วยยี่ห้อบอสนั่นเองนะครับเป็นเขาเรียกว่าเจ้าใหญ่แห่งวงการเกี่ยวกับระบบหัวฉีดเลยเดี๋ยวเราไปถามกันครับว่าน้ำมันเชื้อเพลิง ทุกแบรนด์เนี่ยเติมไปมันเหมือนกันไหมและน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดี มันส่งผลอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์ อันนี้สงสัยกันใช่ไหมครับผมว่าข้อนี้ท่านผู้ชมต้องสงสัยตามกันอย่างต่อเนื่องขออนุญาตไปก่อนนะช่างเขาโบกมือรอแล้ว ท่านผู้ชมครับก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่นี่ครับศูนย์ service ระดับโลกชื่อนี้ MMS Bosch Car Service and Tire ครับอยู่กับช่างผู้ชำนาญการทางด้านเทคนิคครับพี่ป๋องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โก้
พี่ป๋องครับที่นี่ชื่ออะไรนะขออีกที
ครับผม MMS Bosch Car Service and Tire ครับผม
ทำอะไรบ้างครับ
ก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ
ยางแบตเตอรี่ช่วงล่าง
ครับ
และตรวจวิเคราะห์การทำงานของเครื่องยนต์เกียร์หัวฉีด ตรวจวิเคราะห์การทำงานของกล่อง ECU ต่างๆ ABS Airbag
นี่
ครับผมพวงมาลัยไฟฟ้าครับผม
ครบวงจร ครบวงจรเลยแล้วก็เป็นมาตรฐานระดับสากลนะครับ
ใช่ครับ
ท่านเข้ามาใช้บริการกันได้ผมบอกท่านผู้ชมไป
ครับผม
ว่าท่านผู้ชมที่ใช้รถยนต์คุยกันเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะแต่ไม่เคยมีใครพูดถึงเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาไขข้อข้องใจหน่อย
ครับได้ครับ
พอดีผมเนี่ยต้องบอกพี่ป๋องก่อน ลูกรักผมเลย
ฮะ
ผมเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นคนที่เติมอะไรมา ทุกแบรนด์เลยนะ A B C D E เติมมาหมด
ครับผม
หลังๆมาเติม Caltex เขาบอกว่ามีสารชะล้างสิ่งสกปรก Techron เทคโนโลยี
ครับ
ก็เลยมาถามครับว่าไอ้ ผลิตภัณฑ์น้ำมันเชื้อเพลิงต่างๆนานาที่มันมีในตลาดเนี่ย มันเติมเข้าไปในรถมันมีผลจริงไหมหรือน้ำมันอะไรก็เติมก็ได้
จริงๆแล้วถ้าน้ำมันที่มีคุณภาพดีเนี่ย
ครับ
ก็จะทำให้หัวฉีดเนี่ย ยืดอายุการใช้งานของหัวฉีด แล้วก็ทำให้ห้องเผาไหม้สะอาด แล้วก็เกิดเขม่า สะสมจับที่ปลายหัวฉีดเนี่ยน้อย
ครับ
ก็ทำให้ยืดอายุการใช้งานของหัวฉีดได้ดี
อันนี้ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าก็หัวฉีดแล้วมันยังไง
ครับผม
ท่านผู้ชมครับจะบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งท่านผู้ชมบางทีซ่อมรถท่านจะคิดถึงอย่างอื่นไม่น้อยคนมากที่จะคิดถึงหัวฉีดถูกไหม
ครับผม ครับ
เวลาหัวฉีดเสียเนี่ย ไม่ใช่ราคาถูกๆนะครับ อย่างรถผมอย่างนี้รถผมยกตัวอย่างรถผมคันนี้เลยถ้าหัวฉีดเสีย
ครับผม
กี่บาทครับพี่หัวละ
ถ้า BMW เนี่ย ราคาหลักหมื่นครับผมต่อหัว
4 สูบก็ 40,000 6 สูบก็
ครับผม ครับ
60,000ถ้าเครื่องตัวท็อป8 สูบ 80,000 หลับบอกได้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้ำมันมีผลจริงๆมีผลจริงๆท่านผู้ชมได้พูดไปท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อ
มีผลครับผม
ผมเสริมให้กับพี่ป๋องนิดนึงใช่ไหมเวลาน้ำมันเนี่ย
ครับ
เวลามันมีการจุดระเบิดหัวฉีดมันฉีดไปมีการจุดระเบิดมันก็จะมีเขม่ามาอุดตัน
ครับผม มีเขม่าใช่ฮะ
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ไม่ได้พูดกันเล่นนะครับเราไม่ได้มาขายของเรามีเขม่าเพราะเขม่าอุดมากๆจากฉีดเป็นฝอยไม่ได้เนี่ยมันก็จะฉีดเป็นเส้น
ครับผม ครับผมฉีดเป็นเส้นละอองไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เราเอาไม่ดีจุดระเบิดไม่ 100% รถก็วิ่งไม่ดี
ฮะ สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง
น้ำมันก็กิน
ครับผม
แทนที่เมื่อก่อนเนี่ย1ถังวิ่งได้ตีต่าง700 โลกลายไปว่าใช้ไปเรื่อยๆ1ถัง500ละ
ครับผม
400ละสุดท้ายหลับเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้ำมันมีผล
มีผลมากครับผม
พูดคำนี้ย้ำได้เลยใช่ไหม
ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ใช่ว่าสักแต่เติม
ครับผม
แต่มันมีสารชะล้างแตกต่างกัน
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับไปเติมกันเถอะ หัวฉีดชุดหนึ่งแพงอ่ะรถญี่ปุ่นก็ เดี๋ยวก็ยุโรปไปเดี๋ยวหาว่าคนใช้ญี่ปุ่นอาจจะงง
ครับผม รถยุโรปรถญี่ปุ่นเนี่ยก็หลักหัวละประมาณ
ญี่ปุ่นเท่าไหร่หัวฉีดเนี่ย
4,000 บาท 4,000 ถึง 5,000
ก็แพงอยู่ดีอ่ะ
ครับผมสี่หัวก็ 20,000
ตีกลมๆเซติดวงติดแหวกก็ 5,000 ต่อหัวก็ 20,000 แล้วอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นเสียตรงนี้ยืดอายุการใช้งานมันไปดีกว่าใช่ไหมครับมาวันนี้พอดีเดี๋ยวให้ป๋องเช็ครถผมหน่อยว่ารถผมมันยังฟิตปังอยู่หรือเปล่า
ครับผม ใช้งาน ใช่ครับ
เรียบร้อยท่านผู้ชมครับลุ้นพี่ป๋องอยู่ข้างพี่ป๋องเช็คแป๊บเป็นไง
ครับเรียบร้อยครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วก็พร้อมใช้งานครับผม
บ้าบอจริงเชียวเหงื่อแตกเลยเมื่อกี้ถ้าพังขึ้นไปแล้วก็ 20,000 หัวละ 20,000โอ้โหตายแล้วผมก็ปวดหัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับคราวนี้เปลี่ยนมาใช้น้ำมัน
ครับผม
Caltex Techron แล้วมีสารชะล้างนะครับพิเศษเพราะฉะนั้นเติมน้ำมันเชื้อเพลิงครั้งต่อไปฝากผลิตภัณฑ์ของ Caltex Techron นะครับ Caltex Techron เทคโนโลยีมั่นใจไปไกลกว่าพิสูจน์มาแล้วนะครับสามารถยืดระยะการเดินทางของท่านครับมากกว่า 4.63% ด้วย Caltex Techron เทคโนโลยีลดแรงเสียดทานจุดระเบิดดีแล้วก็หัวฉีดสะอาดแบบผมก็ประหยัดตังค์ในกระเป๋าครับวันนี้ขอบคุณพี่ป๋ออีกทีครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเอาช่วงนี้งานบิดที่ช่วงโควิดตังค์น้อยไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับท่านผู้ชมครับได้รับการยืนยันแล้วนะครับจากหัวหน้าช่างฝ่ายเทคนิคจาก
ครับผม
MMS Bosch Car Service and Tire นะครับว่าเรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นมีผลเกี่ยวกับรถยนต์ของท่านจริงๆไม่ใช่เติมอะไรก็ได้นะครับแต่ท่านต้องเติมในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับรถคุณนะครับเพราะฉะนั้นเติมน้ำมันครั้งต่อไปนะครับ รบกวนอย่าลืม Caltex Techron มั่นใจไปไกลกว่า แล้วก็เพิ่มระยะการเดินทางของท่านได้มากถึง 4.63% นะครับ ฝากกันไว้ด้วย ครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรกันก็คอยติดตามนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ